เอ้ยทำไมธนูมึงเท่เงินวะ เอ้ย
อุ๊ยกวนตีว่าว
เปิดอันตีเปล่า
บังอาจหน่อยแน่กวนตีก็ได้
ได้ EXP ถุยเลเวล18แล้ว อ่ะไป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 สงสาร ไอ้เล็กกูนำเนี่ยนะ เลนล่างเอาไงดีเฮ้ยเลนล่างป้อมแตกแล้วว่ะ
ทำไม
เดี๋ยวจะปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะ
เอา
เอากลางก่อนแล้วกันเอากลางกลางสำคัญกว่า ในครับไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ เร็วไปเร็ว
เจนพังบาแลกแล้วรีบถอยเร็วอย่าสนใจคีป
โหอย่าสนใจคลิปฉันกล้าพูดนะแต่มันจะอยู่ไม่ได้ครับถ้าไม่ทำอย่างนั้น
รักมาแล้วอย่าสนใจเขานะครับโอ้โหต้องสนแล้วครับเร็วเข้าพังพังเร็วที่สุดแล้วหนีเร็วเร็ว
เอ้ยช่วยดิช่วยดิต่ออีกอันต่อเลยอีกอันต่อเลยมันไม่สนใจเราเอาอีกอันต่อเอาอีกอันต่อเอาอีกอันต่อ
หนีเร็ว เออเอาแล้วถอยเร็ว กด first ตีกด first ตีเร็วสิ
เปิดแล้ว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 
หนีเร็ว
กึ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เร็วมากอะ วิ่งหนีวิ่งหนี อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
วาระ
หันกลับหันกลับหันกลับ
อะไร
มันจะไปเน้นบนต่อนะครับคีผู้ปล่อยเข้ามาเลนกลางกันเลย
อ่ะโอเคไปไป
ไปแทงแทง
เฮ้ยกูแทงด้วยนี่นะกินข้าวครับกินข้าวด้วยไหม
แทงเลยข้างบนพังแน่
วาระทำอะไรกินข้าวครับกินข้าวด้วยไหม เอ้ยเดี๋ยวไอ้พิมพ์ต่อเอ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อน
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะฮุกตัวครับขนาดอยู่ในสภาพมุมอับมันเนี่ยเอาไงเอาไง
ไปครับแทงป้อมครับ
โอ้ยที่กูแทงด้วย
ขอ สัก3 วิ
ไม่เป็นไรครับเปิดทำให้ป้อมไม่ทำงานแล้ว
เรียบร้อยนะครับบอกแล้วขอ3 วินะครับ
แบบหนึ่ง อยากกิน ข้าว ด้วย
ไปเลยบิ๊กแทงป้อมใหญ่เลย
นี่
ไปเลยเร็วเดี๋ยวฮิวให้ เดี๋ยวดิ จะไปไหนอะ
อะไร
แทงป้อม2ป้อมใน
ไม่เอา
เอาดิไหวนะ
ไม่ไหวแค่นี้ก็พอแล้วจะรีบเอ็นเหรอ
เออ
ป้าเหรอ
18 นาทีแล้วนะ แทงดีเร็ว
ไปไปไปฮะถ้ากูตายนะ
ไม่ตายหรอกเดี๋ยวฮิวให้
นี่นะยิงของแกอ๋อ เออ เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้รักรักรักเอ้ยเอาต่อต่อต่อเพื่อนเรามา
อย่าเพิ่งทิ้งผม
เอ้ยเดี๋ยวแทงให้ เออแตกแล้วแตกแล้วต่อต่อ มัน
อ๋อข้างหลังครับข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหมากี่ตัวนั่นน่ะกูกลับบ้านก่อนแล้ว
เออ
bye bye กลับแล้ว
เออ มาซิเวียเออ พี่แข็งหนีคนแรกเลย
อ้าวโหกูผมดูเรื่องผมกูไงผมเลยไม่ตายเอ้ยอย่าตีอย่าตีกลับบ้านพอดีครับ
เออ อยู่ไม่ได้ครับ
มันอยู่ได้ครับผมอยู่ได้ครับผมเป็นอมตะครับ
เอาละครับตอนนี้ผม full item แล้วนะครับแต่จะจบเกมหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เอ้ยจบหมดแล้วล่ะสภาพดูทีมอีกฝ่ายดิสภาพเป็นไงอะไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ด้วยพลังของพวกเราสองคนนะครับ
เราจะ แพ้หรือชนะพิมพ์ไปครับเราจะแพ้หรือชนะ
กำแพ้ดิ
อยากรู้ ตุ๋ยเว้ย
ตุยตุยตุยเราจะชนะบอทโหดๆพวกนี้ด้วยการตุยนี่ครับ
โหยเลียวมากอะเล่นกับคนที่โดนด่าเนี่ยว่าเอ้ยมึงตุ๋ยเหรออย่างเงี้ย
ผมว่าสู้กับคนนี่มันโหดน้อยกว่านี้นะครับ
รัก แต่งงาน กันไหม ต้องเอาหาให้ได้ครับ มัน
เขาเขียนเขาสะกดด้วยลอลิงนะครับคำว่ารัก
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เขียนรักรอเรืออะไรก็ได้ไม่
<laughs>
สงครามจะจบ แล้วนะ แต่งงานเถอะ
เฮ้ยผมลืมปิดภาษาครับ
ไม่สนไอ้ดูมันไม่สนผมด้วยอ่ะ
กันเถอะแล้วแต่งงานกันเถอะ
เอ้ย
เอาละครับ
เอ้ย
ผมจะจัด
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก่อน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 
พิธีให้พวกคุณ เฮ้ยมาเร็วผมจะจัดพิธีให้คุณที่หน้าบารอนนะครับ
บารอนบารอนบารอน ไปไปไปบารอนบารอนบารอนเอ้ยมันเป็นธรรมเนียมก่อนจบเกมครับ
เดี๋ยวเพิ่งตีบารอนเดี๋ยวผมแต่งงานกับพี่แข้งกับรักก่อน
อะไรจัดพิธีแต่งงานจัดพิธีแต่งงานก่อน
เฮ้ยเอาละกดเต้นนะครับกดเต้นลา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 
เออ
เอาละเดี๋ยวต้องปรับ
อ้าว
ไม่ทันแล้ว โอ้โห
จบแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาดูสกอร์กันนะครับ โอเคครับดูสกอร์ครับสกอร์ใครอนาถานที่สุดครับ <laughs> เห็นได้ชัดเลยครับว่าใครตอนนี้ เฮ้ยผมตายตั้ง8ตัวเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ นี่ อะไรเนี่ย เดี๋ยวดู EXP กันครับ นี่ครับนั่นก็ขอจบการแคสแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ